สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บคนเดิมนะคะ วันนี้นะมีเสื้อสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ มีทั้งหมด 25 ตัวเลยนะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยนะคะ ราคาเสื้อยังเหมือนเดิมนะคะ ตัวละ 50 บาทนะคะ ค่าส่งเหมาๆจะอยู่ที่ 40 บาทนะคะ ส่วนเก็บปลายทางราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ แล้วก็พื้นที่ห่างไกลนะคะ เราจะคำนวณจากค่าใช้จ่ายคำนวณจากที่อยู่ของคุณลูกค้านะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปชมกันเลยแล้วกันนะคะ ตัวแรกเลยแล้วกันนะคะ ตัวที่1นะคะ ตัวที่1ดูก่อน ตัวที่1รอบอก 44 46 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 31 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รอบอก 44 46 นะคะ ยาว 31 ผ้าโพลี ใครรับตัวนี้แคปทักแชทได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้รอบอก 38 40 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 29 นะคะ รอบอก 38 40 ยาว 29 ค่ะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทได้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ มีกระดุมตกแต่งด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ รอบอก 38 40 ค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ ใครรับตัวนี้ชอบตัวนี้แคปทักแชทได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะไซส์ XL ตามเสื้อนะคะ จะเป็นไซส์ XL รอบอก 44 46 ความยาวอยู่ที่ 26 ค่ะ เป็นผ้าโพลีนะคะ ตรงเอวจะมียางยืดตรงนี้เพิ่มนะคะ เป็นยืดๆนะ เนี่ย มีเอวจ้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยชายลงมานะคะ รอบอก 44 46 ยาว 26 ผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ใครชอบตัวนี้แคปทักแชทได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ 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 เป็นขอไซส์เราขอไซส์สาว2ไซส์ XL นะคะ รอบอก 44 46 ค่ะ รอบอก 44 46 ใส่ได้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 27 ค่ะ รอบอก 44 46 ยาว 27 เป็นผ้าโพลีนะคะ ตรงนี้จะมีแบบว่าเป็นหมุดตกแต่งเห็นไหมตรงนี้สวยมากเลยนะคะ แล้วก็จะโชว์ไหล่ตรงนี้นะคะ แขนเป็นแบบนี้นะคะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราลองยืนใส่ให้ดู นี่นะ สวยนะ สวยมากเลยนะทุกคน ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะคะ รอบอก 4446 นะคะ รอบอก 4446 ความยาวอยู่ที่ 27 นะคะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทได้เลยนะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้สีชมพูแขนกุดนะคะ รอบอก 44 46 ค่ะ รอบอก 44 46 ยาว 23 ค่ะ เป็นผ้าโพลีนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ผ้าสวยนะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทมานะ ต่อไปสีชมพูนะคะ ขอสาวไซส์ 2XL รอบอก 50 52 รอบอก 50 52 ความยาวอยู่ที่ 32 ค่ะ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ รอบอก 50 52 ยาว 32 เป็นผ้าโพลีนะคะ ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้นาวสูง 164 นะ เนี่ย เป็นผ้าแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตรงไหล่จะมีโชว์ไหล่แบบนี้นะคะ ก็จะเปิดไหล่โชว์แบบนี้นะคะ ก็แขนเสื้อนะคะ มีโชว์ตรงไหล่เนาะ สวยนะทุกคน ตัวนี้สวยมากๆนะ ชอบมากเลยเนี่ย สีสดใสมากๆเลยนะคะ ในด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นด้านหน้านะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปขอ 2XL เหมือนเดิมนะคะ รอบอก 50 52 ความยาวอยู่ที่ 26 ค่ะ เป็นผ้าโพลี รอบอก 50 52 ยาว 26 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ใครรับตัวนี้ F มาได้นะ สีเสื้อจะเป็นสีส้มนะคะ สีส้ม สวยนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังมีอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป มันเป็นสีดำเลยแล้วกันนะ ใครชอบลายๆนี่มาทางนี้เลยนะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 46 48 ยาว 26 ค่ะ รอบอก 46 48 ยาว 26 นะคะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทมา ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีซิปด้านหลังอย่างนี้นะคะ รอบอก 46 48 ยาว 26 ค่ะ ตัวต่อไปไซส์ 2XL นะคะ รอบอก 50 52 ค่ะ ยาว 30 รอบอก 50 52 ยาว 30 สีออกเป็นสีชมพูนะคะ เป็นผ้าโพลีนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นผ้าย่นๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็แขนเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยนะ ตัวนี้สวยมาก น่ารัก ใครรับตัวนี้ก็แคปทักแชทมาได้นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นไซส์ XL นะคะ รอบอก 44 46 ค่ะ รอบอก 44 46 นะคะ รอบอก 44 46 ความยาวอยู่ที่ 28 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ 44 46 ยาว 28 ผ้าโพลี มีโชว์ตรงนี้นิดนึงนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ แขนเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากเลยนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป โอ้ดูระยิบระยับมากเลยนะทุกคน ระยิบระยับมาก สวยมากเลยนะคะ แขนเป็นแบบนี้นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 50 52 ความยาว 26 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เริ่มหนักแล้วเหรอ จะล้มมันจะล้มอ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไป ตัวนี้รอบอก 56 58 ค่ะ 56 58 นะว่า 60 ก็ใส่ได้นะ ความยาวอยู่ที่ 30 นะคะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทมาได้เลยนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ นะขออนุญาตเอาตัวนี้ลงนิดนึงมันหนักแล้ว นี่นะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้รอบอก 46 48 ค่ะ รอบอก 46 48 ความยาวอยู่ที่ 27 นะคะ รอบอก 46 48 ยาว 27 ด้านหน้าเป็นลายแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเป็นลายแบบนี้นะคะ ใครรับตัวนี้แคปมาเลยนะ ตัวต่อไปรอบอก 54 56 ความยาว 28 เป็นผ้าโพลีค่ะ รอบอก 54 56 ยาว 28 ผ้าโพลีนะคะ ตัวเนื้อผ้าจะยืดนะคะ ยืดได้นะคะ นี่เป็นตะข่ายแบบนี้นะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง สวยนะ สวย ลายด้านล่างก็สวย เราถอยออกไปอีกนิดนึงได้ไหม จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ รอบอก 54 56 ความยาวอยู่ที่ 31 นะคะ รอบอก 54 56 ยาว 31 เป็นผ้าโพลีนะคะ ตรงนี้จะมีโบนะคะ ผูกโบได้ด้วยน่ารักนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทมาค่ะ ตัวต่อไปไซส์ XL นะคะ ขอรอบอก 44 46 สีเป็นสีน้ำเงินนะคะ ความยาวอยู่ที่ 26 นะคะ แนวสูง 164 นะ เนี่ยดู คลิปที่แล้วมีสีชมพูนะคะ แบบเดียวกันเลย ทรงเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าขายไปแล้วนะคะ เหลือสีน้ำเงินอีกตัวหนึ่งนะคะ ท่านใดที่ชอบก็สามารถแคปทักแชทมานะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตรงนี้รอบอก 4446 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 23 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ 4446 ยาว 23 นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ด้านหลังเหมือนกันแบบเดียวกันเลยนะคะ ใครชอบหรือว่ารับตัวนี้ก็แคปแล้วก็ทักแชทมาหานาวได้นะ ตัวต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะ รอบอก 4648 ค่ะ รอบอก 4648 ยาว 30 เป็นผ้าโพลีนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ลายดอกสดใสมากเลย ใครชอบแคปทักแชทมา ต่อไปค่ะ สีฟ้านะคะ ไซส์ XL รอบอก 4648 ยาว 30 ค่ะ รอบอก 4648 ยาว 30 นะคะ ผ้าจะเป็นผ้าพริ้วๆอย่างนี้ แล้วก็มีตกแต่งแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ ใครชอบตัวนี้ก็แคปทักแชทมาได้นะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปรอบอก 38 40 ค่ะ 38 40 ใส่ได้นะคะ รอบอก 38 40 ใส่ได้ความยาวอยู่ที่ 30 ค่ะ 38 40 ใส่ได้ยาวอยู่ที่ 30 นะคะ ใครรับตัวนี้แคปมา ตัวนี้เราไปแล้วนี่หว่า ต่อไปนะคะ จะเป็นไซส์เล็กลงมานิดนึงนะ เล็กลงมานิดนึงนะคะ รอบอก 40 42 นะคะ 40 42 ยังยืดได้อีกนะ นี่40 42 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 28 นะคะ ใครรับตัวนี้แคปทักแชทมานะคะ ถ้าคลิปหน้านะคะ ถ้าเราทำคลิปหน้าแล้วตัวนี้ยังไม่ออกนะ เดี๋ยวยังไงเราจะใส่มาให้ดูนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะที่เราใส่ก็คือขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชม มีลูกค้าจองเรียบร้อยนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้ก็คือไม่ใช่สิ ตัวนี้ขายเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไปทำความสะอาดแล้วก็จะจัดส่งให้คุณลูกค้านะคะ ท่านที่ F มานะคะ ดูตรงนี้ก็สวยนะ ดูดิ นี่นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปตรงนี้รอบอกเล็กเลยอ่ะ34นะคะ34ค่ะ ความยาว29ค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้มีหมุดปักอย่างนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ใครชอบนะคะ รับตัวนี้แคปทักแชทนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ตัวนี้รอบอก36 38ค่ะ ยาว28เป็นผ้าโพลีนะคะ นี่สวยมากเลยนะ ตัวนี้เหมือนกันนะ ถ้าขายยังไม่ออกเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะใส่ให้ดูเนาะ คลิปต่อๆไปเรื่อยๆอ่ะ อีกตัวหนึ่งอ่ะ ดูสวยมากเลย ผ้าระยิบระยับมากนะคะ รอบอก38 40 ยาว25นะคะ38 40 ยาว25ค่ะ ใครชอบตัวนี้นะคะ ความวิ้งของเขาเห็นไหม สวยมากเลย นะ ใครชอบตัวนี้ก็แคปมานะคะ สวยๆนะชอบ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ ขอไซส์อวบๆเลยนะคะ สาวอวบๆเลยตัวนี้นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 60 62 เดี๋ยวนะขอดูก่อน รอบอก 60 62 ความยาวอยู่ที่ 29 เป็นผ้าโพลีนะคะ ข้างๆแขนเขาจะมีโชว์แบบนี้นะทุกคน แขนเขาจะมีโชว์ข้างๆแบบนี้นะคะ นี่ ยาวแบบนี้เลยนะ 50 52 นะคะ นี่เวลาใส่เข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นคอปาดเหรอเขาเรียกแบบประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีโชว์ไหล่เซ็กซี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้สำหรับสาวไซส์ 60นะเดี๋ยวนำกลางให้ดูนะ สวยมาก ผ้าดีมากเลยนะคะ ตัวนี้อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูใกล้ๆ ผ้าสวยผ้าดีนะคะ ผ้าไม่หนานะ ใส่สบายค่ะ ใครรับหรือว่าใครชอบตัวนี้สนใจตัวนี้สามารถแคปทักแชทได้เลยนะ แคปทักแชทได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ทั้งหมด 25 ตัวที่เราให้ชมไปนะคะ ก็คือหวังว่าลูกค้าทุกท่านจะชอบนะคะ ชอบตัวไหนสามารถแคปทักแชทได้เลยนะคะ รายละเอียดการสั่งสินค้าเดี๋ยวนาจะปักไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มะนาวแซ่บด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ